สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการ เพาะชำปักชำนะคะจากใบค่ะกับต้นเปปเปอร์โรเมีย ซึ่งการปักชำน้ำแบบนี้นะคะ สามารถทำได้กับเปปเปอร์โรเมียหลากหลายสปีชีส์มากนะคะอย่างเช่นตัวนี้คือพิคโคโลนะคะเราสามารถปักชำได้กับ นาโปลีไนท์นะคะปักชำได้กับเปปเปอร์โรเมียฟอสหรือเปปเปอร์โรเมียหน้าย่นเปปเปอร์โรเมียแดงหน้าย่นได้หมดเลยค่ะแล้วก็พวกแบบเปปเปอร์โรเมียโฮปก็ได้นะคะอันนี้คือเปปเปอร์โรเมียโฮปแต่ว่าเปปเปอร์โรเมียโฮปนางมี ลำต้นเห็นไหมคะมันมีลำต้นเป็นสายลงมา อย่างที่เห็นว่านี่คืออ่ะซูมหน่อยละกัน อึ๊บนี่นะคะ อันนี้คือเปปเปอร์โรเมียพิคโคโลนะคะ อย่างแรกเนี่ย เตรียมมาเลยค่ะ น้องเป็นกระบะทรายนะคะซึ่งได้มาจากชั้นวางรองเท้านะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย ให้เราหาแบบ ใบที่สวยๆที่เราอยากจะเป็นให้เป็นใบแม่นะคะ สักหนึ่งนะคะเรากะว่าจะเป็นอันนี้อ่ะ ที่ ไหนอะ เห็นไหมอะ ตัดมาหนึ่งใบค่ะ ตัดมาเลยไม่ต้องกลัวนะคะอย่างนี้ หนึ่งใบฟึบ เราไม่ต้องตัดให้ติดโคนมากก็ได้นะคะ ตัดให้มันแบบเว้นมาสัก1 หรือ 2 เซนหรือพอให้นางเนี่ย เอาลง ขวดโหลได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นขวดของเรานะคะ ก็ นำไปปักลงน้ำเลยค่ะ ให้มั่นใจว่า น้ำเนี่ยเต็มอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าน้ำค่อนข้างดูดน้ำเยอะอยู่เหมือนกัน นี่คือเปปเปอร์โรเมียที่เราเพาะมานะคะ เกิดจากการแช่น้ำมาประมาณ2 เดือนนะคะ ในเดือนแรกเนี่ยนางจะมีแค่รากงอกออกมา แต่พอเดือนถัดไปเนี่ยพอเดือนที่เริ่มต้นเดือนที่2เนี่ยนางจะมีใบค่ะเห็นไหม นางจะมีใบโผล่ออกมาในน้ำเลยค่ะ นางสามารถเจริญเติบโตได้ นี่ นะคะ หลังจาก2 เดือนก็สามารถเอาลงดินได้แล้วค่ะแต่ว่า อย่าให้เกิน5 เดือนเนาะเพราะถ้าเกิน5 เดือนเนี่ย รากมันเริ่มจะเริ่มเน่าค่ะแล้วก็นางจะตายนะคะในที่สุดใบก็จะตายไป นี่นะคะก็เป็นเข้าสู่เดือนที่2นะคะพอเดือนที่2เนี่ยนางจะเริ่มมีใบงอกออกมาจากตูดนะคะ <laughs> ใบงอกออกมาจากตูดจริงๆเนี่ย อันนี้นะคะเราก็จะทำการย้ายนะคะจากน้ำเนี่ยให้นางลงดินค่ะ ดังนั้น เราจะมาย้ายกันเลยขอกินน้ำแป๊บ มา วิธีการย้ายของเรานะคะ เราจะไม่ใช้กระถางแบบ กระถางจริงจังขนาดนี้ไป เพราะว่ามันปริมาณมันใหญ่มากแล้วรากน้องเขาเนี่ย มีกระจุ่งเดียวกระจิ่งเดียวนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ แบบกระถางที่มันใหญ่เกินความจำเป็นนะคะ เราจะใช้นี่ อันนี้ก็คือกล่องใส่อาหารค่ะ ที่มีฝาครอบเนาะ แล้วก็ มันเหมือนกับเป็นการ อบต้นไม้ไปในตัวด้วยอะค่ะ ให้ฝาครอบเนี่ยนางเป็นสีใสเนาะ ก็จะดีมาก เราจะใส่ดินลงไปนะคะ ใส่ดินลงไป 1 อันนี้เป็นเปปเปอโรเมียที่เพาะชำมาแล้วนะคะ ภายในอันนี้ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ เห็นไหมคะ นี่นางก็จะเริ่มโตเห็นป่ะว่าอันนี้คือใบแม่ ใบที่เกิดจากการเพาะชำน้ำนะคะ ปักชำน้ำ มี3แพ็ค เราจะเอาน้องคนนี้นะคะ ลงดินก่อน และเดี๋ยวเราจะเอาน้องพวกเนี้ยลงกระถางเลย เพราะว่านางค่อนข้างโตแล้ว อันนี้เหมาะสำหรับที่จะลงดินลงกระถางได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นที่น้องมีใบเริ่มมีใบเริ่มรากงอกออกมาแล้ว เราจะเอาเขาออกมาเลยค่ะ เอาออกมา นี่ดูทีละใบ 1ใบน้องก็จะได้1กระจุก นี่นะคะ ประมาณ2เดือนนะคะ ถ้าใครจะไว้สัก3เดือนก็ได้นะคะ นางก็จะออกใบใหญ่มาค่อนข้างมากนะคะ นี่ อ้าวกระจุก อ้าวหักไป1 ตอนถอดออกมาหักไป1อัน ช่างมันไม่เป็นไร แล้วก็น้องคนนี้ โฟกัสวันไหนก่อน ไม่โฟกัสแล้ว นี่นะคะ เห็นไหมคะ กระจุ่มกระจิ๋ม เราก็ นี่นะคะ แล้วยังมีเหลือพื้นที่ตรงนี้อยู่ เราจะปักลงไป ฟึบฟึบฟึบ ให้นางมีที่ว่างไม่ต้องขุดลงไปเยอะนะคะ ให้พอนางแบบ ได้เอารากลงดินก็พอ นี่ แค่นี้ แค่นี้เอง แค่แปะไว้เฉยๆนะคะ ไม่ต้องให้นางฝังจมลงไป 1ต้นนะคะ 2ต้น อย่างที่บอกไม่ต้องฝังลงไปนะคะ 3 พอ นี่ ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องฝังลงไป ให้นางอยู่แค่หน้าดินพอนะคะ แล้วเราจะ ทำการรดน้ำนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีการรดน้ำโดยแบบราดน้ำลงไป เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารากเขาเล็กมากแล้วเขาไม่ได้ต้องการน้ำเยอะนะคะ เราจะใช้วิธีการฉีดสเปรย์ ฟืดฟืดฟืด ฟืดฟืดแค่นี้เองค่ะ นิดเดียว ให้พอนางชุ่มฉ่ำนะคะ ชุ่มชื้น แต่จริงๆใบนี้ก็ได้อยู่นะคะ ลองวางไป หนึ่งกลุ่ม แค่นี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถครอบน้องเขาไว้แบบนี้ได้เลยค่ะ ครอบให้แน่นเนาะ มันเหมือนกับการอบต้นไม้อะค่ะ การอบต้นไม้เนี่ยจะช่วยทำให้ต้นไม้เนี่ย เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะคะ รากนางจะเดินเร็วขึ้น แต่ว่าก่อนอบนะคะ เราจะทำการย้ายพวกคุณคนนี้นะคะ คุณคนนี้ที่โตแล้วประมาณ4เดือนนะคะ 3เดือน4เดือนเนี่ย เอาลงกระถาง จิ๋ว เรามีดินนะคะ นี่เป็นกระบะที่ ดินเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ดิน เพราะว่าเปปเปอร์โรเมียเป็นแบบ semi succulent นะคะ คือนางไม่ได้ชอบน้ำเยอะเนาะ ดังนั้นเนี่ยอยากให้ดินที่ปลูกนางเนี่ยค่อนข้างเป็นดินที่ร่วนซุยนะคะ เราก็ใช้ดินแบบ ดินแคคตัส ผสมปุ๋ยธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็ผสมเพอร์ไลท์เยอะๆหน่อย อันนี้เป็นดินที่ผสมมาแล้วส่วนหนึ่ง โอ้ยฟุ้งฟุ้ง มา มีกี่ต้น 1 2 3 นะคะ เราจะเอามาลง 3 กระถาง กระถางไม่ต้องใหญ่นะคะ เล็กกว่านี้ได้ยิ่งดีค่ะ แต่ว่า มีเล็กสุดเท่านี้นะคะ ไซส์นี้ เอาลงไปจ้ะ จริงๆดินไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ ใส่ไป นิดๆหน่อยๆพอ ใส่สักครึ่งหนึ่งก็ได้ เพราะว่า รากนางค่อนข้างเล็ก ฟรึบ เอาอีกไหม เพอร์ไลท์นะคะ อย่าลืมค่ะ เพอร์ไลท์นี่ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ สำหรับการปลูกต้นไม้ เผลอๆสำคัญกว่ากาบมะพร้าวอีก แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าพืชจะเป็นต้นไม้ที่แบบชอบน้ำหรือไม่ชอบน้ำนะคะ ถ้าชอบน้ำก็ใส่กาบมะพร้าว ถ้าชอบน้ำน้อยก็ไม่ต้องใส่กาบมะพร้าว อ้อ ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง คือพอสมมติว่าเราเอาลงดินแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย ที่เริ่มลงดินตั้งแต่แรก เราสามารถตัดใบนี้ทิ้งได้เลยค่ะ ตัดใบแม่ทิ้งเนี่ย ใบแม่ตัวนี้นะคะ ตัดทิ้งไปเลย เพราะว่า นางจะเอาสารอาหารทั้งหมดเนี่ยไปหล่อเลี้ยงเจ้าตัวนี้เยอะมากจนเกินไปค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยไปที่ต้นใหม่นะคะ ดังนั้นการที่เราตัด ใบเก่าทิ้งเนี่ย มันทำให้ รากเนี่ยดูดซึมสารอาหารทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องไปที่ใบนี้นะคะ ไปที่ใบใหม่เลย มันจะเป็นการ ทำให้พืชเนี่ยอยู่ได้เร็วมากกว่า แต่ที่เราไม่ได้ตัดเนี่ย เพราะอยากจะโชว์ให้ดูว่า มันมาจาก1ใบเท่านั้น การจะกลายเป็นต้นเนี่ย แค่ปักชำใบก็ เลิศมากนะคะ อันนี้เผลอๆเอาไปชำต่อได้อีก นะคะ ถอนมาเลยค่ะ ถอนน้องมา Hi hello how are you welcome to Thailand how are you welcome to Thailand เอาลงดินได้เลยค่ะ นี่ดินที่เรามีอยู่นะ ก็ ขุด แล้วก็ ลงดินเบาๆด้วยเบาๆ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  โอเค โอเค number one number one หนึ่งกลุ่มได้ไปแล้วค่ะ มากลุ่มที่2มองเห็นหรือเปล่าอ่ะ ถ่ายคนเดียวมันยากอ่ะ พูดจริง ชีวิต โอเค number one นะคะ number two นะคะ ใส่ไป ใส่ดินไปก่อน ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่สักครึ่งเดียวพอ พอนางโตนางต้นใหญ่แล้วค่อยเป็นกระถาง ก็ยังได้อยู่ นะจ๊ะ number two มาค่ะ ตรงนี้ โอ้ย อยากให้เห็น อยากให้ทุกคนอยู่เป็นส่วนร่วมอยู่เป็นกำลังใจนะคะ เห็นไหม ยาว รากจะยาวกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลย เพราะว่าตอนเอาลงดินใหม่ๆรากน้อย รากนิดเดียวนะคะ number two number two จัดไป นี่ค่ะ ต้นที่2ต้นที่3มาหน่อย จากดินลงไป แล้วก็ คุณน้องคนนี้ดูนี้ต้นใหญ่มาก รากนางโอ้ยรากนางเป็นก้อนเยอะอยู่นะ เนี่ย ถึงบอกไงคะว่าไม่ต้องรดน้ำเยอะนะสำหรับเปปเปอโรเมียเพราะว่า รากเขานิดเดียวเหลือเกิน เอาละ ต้นที่3เห็นไหมคะว่า1ใบเนี่ย สามารถออกได้เป็น1ต้นเลยอย่างนี้เลย เราก็จะได้เนี่ยค่ะเปปเปอร์เมีย3ต้น กรุนะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ต้องรดน้ำเยอะ เราจะใช้วิธีการสเปรย์ค่ะ เพราะว่า รากเขายังน้อยนะคะ จริงๆเนี่ยสามารถปักชำลงดิน เอาใบแบบนี้ค่ะ ใบแบบนี้นะปักชำลงไปในดินแบบนี้เลยก็ได้แต่ว่า มันจะมีข้อแม้อยู่ว่าคุณจะต้องรู้ความชื้นที่พอเหมาะพอดีคุณจะต้องรู้ว่า ควรจะรดน้ำแบบพอเหมาะพอดีแค่ไหนซึ่งเราไม่ได้เซียนขนาดนั้นเราก็เลยใช้วิธีการปักชำน้ำดีกว่าเพราะว่า ยังไงปักชำน้ำเนี่ยไม่ตายแน่นอนยังไงก็รากโผล่นะคะแต่ว่าถ้า คุณปักชำลงดินเลยเนี่ย แล้วรดน้ำไม่พอเหมาะพอควรหรือพอดีกับต้นไม้เนี่ย เน่าแน่นอนค่ะใบเน่า นี่เราก็ เอาเข้าไว้อย่างนี้เลย แล้วต่อไปเนี่ยใครจะสามารถใส่ลงไปในถุงพลาสติก ใสนะคะเพื่อที่จะอบต้นไม้เนี่ยก็สามารถทำได้เลยค่ะ เอาไปอบนะคะเพื่อที่จะให้นางเนี่ย โตไวขึ้นรากเดินเร็วขึ้น นี่จ้ะ ถ้าสมมติว่าใครมีถุงแบบซิปล็อกแบบนี้ก็ได้นะสามารถ ใส่นางเข้าไปเลย ให้นางได้แบบว่าควบคุมความชื้นนะคะไม่ต้องรดน้ำบ่อยเพราะว่านางจะได้รับความชื้นที่มันอบอวลอยู่ในถุงแล้ว ดังนั้นเนี่ยรากเขาจะเจริญเติบโตได้อย่างเร็วขึ้น นี่ อบไว้ นะคะวันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาทำอะไรให้ดูก็ติดตามชมนะคะกด subscribe ได้นะจ๊ะไม่ว่ากันนะคะขอบคุณนะคะสำหรับคนดูทุกคนนะคะไปแล้วค่ะบ๊าย
Wanna be, ooh, wanna be, ooh, wanna be.